ในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของวิกฤตพลังงานกับคุณมนูญ ศิริวรรณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนูญค่ะ
สวัสดีครับอรดาครับสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
ชนิดา
ชนิดา
ชนีชาครับ
ค่ะ
นะคะ
อะไรค่ะมาดูกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้นกันก่อนดีกว่านะคะก็อยากให้คุณมนูญได้เอ่อเล่านะคะให้ฟังถึงสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยมีการกล่าวออกมาเพราะว่าจะมีการประชุมกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการใช้พลังงานเพื่อรับมือในช่วงที่พม่าเนี่ยเขาจะมีการปิดซ่อมนะคะแท่นผลิตก๊าซในในแหล่งยา
ครับ
ยานาดา
นาดา
ครับ
นะคะอันนี้จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เคยนะคะเข้าไป
ครับ
คุ้นเคยมากนักนะคะในฐานะที่ ต้อง เล่าเรื่องนี้ให้กับ
คือคือฟังแล้ว
ประชาชนได้เข้าใจ
ครับ
ตกใจ
อ๋อ
ครับฮะ
ตอนแรกที่ที่ได้ยินคุณมนูญคะว่า
ค่ะ
ครับ
คำความคิดแรกขึ้นมาเฮ้ยมันเกิดอยู่ๆมันเกิดวิกฤตอย่างนี้เกิดขึ้นมาเลยเหรอ
อืม อ่า
อืม
อ่า
นี่ปากจากฟังจากปากรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ค่ะ
ครับ
พลังงานแสดงว่ามันไม่ธรรมดาแล้วคุณมนูญ
ครับ อ่า
เรื่องราว
ตอนแรก
ครับ
เป็นยังไงคะ
ที่ได้รับเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อืม
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ค่ะ
มันเคยเกิดขึ้นมาสองครั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ประมาณสักสองสามปีที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเรียกได้ว่าครั้งนี้ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสสักนิดหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับครั้งที่ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อท่อก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยถูกเรือเกาหลีเนี่ยเกาสมอจนกระทั่งท่อก๊าซเนี่ยรั่ว
อืม
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ส่งก๊าซมาไม่ได้ตอนนั้นก็ก๊าซก็ขาดแต่มันเป็นเฉพาะในอ่าวไทย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อท่อก๊าซพม่า ปิดซ่อมบำรุงก็ส่งก๊าซมาไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องปล่อยน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์กระทันหัน
ที่ที่เดียวที่เดียวกันนี้หรือเปล่าคะที่พม่าคนละที่ใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ คนละที่อันนั้นเป็นเรื่องท่อก๊าซ
คนละแหล่ง
อ๋อเรื่องท่อก๊าซ
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องแท่นแท่น
ไม่ใช่แท่น
ค่ะ
ขุดนะครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยสองครั้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
อืม
ตอนนั้นเนี่ย เราก็มีปัญหานะฮะไม่ใช่ไม่มีปัญหาแต่ว่าทางกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยไม่ได้ออกมาพูดอะไร พูด
อืม
อ๋อ
แถลงเฉยๆแต่แบบว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ
บริหารจัดการ
ค่ะ
เราบริหารจัดการได้เรามีไฟสำรองเหลือเฟือนะ
ได้ ค่ะ
ค่ะ
ครับเราเอาน้ำมันเตามาผลิตไม่ต้องกลัวไฟดับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของของการไฟฟ้าเขาต้องพูดอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็วิกฤตพอสมควรเพราะว่าประมาณก๊าซที่ไม่มาเนี่ยมันทำให้เราต้องไปใช้น้ำมันเตาไปใช้น้ำอะไรต่ออะไรเนี่ยทำให้
ค่ะ
ค่ะ
ต้นทุนสูงขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าหนึ่งสถานการณ์มันหนักกว่าสองครั้งแรก และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผมเดาเอานะครับ
ค่ะ
ท่านก็คงอยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนรับรู้
อืม
ว่าสถานการณ์พลังงานของประเทศเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์เรื่องการเอาก๊าซมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ซึ่งความจริงเนี่ยนักวิชาการหรือคนในวงการพลังงานเนี่ยเขาพูดกันมาตลอดอะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมก็จำได้ผมพูดมาเกือบสิบปีแล้วมั้ง
อ่า
อืม
ว่าอาการที่รัฐบาลเนี่ยหรือว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยต้องไปพึ่งพิงก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อ
ค่ะ
ค่ะ
เพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มันเสี่ยงเพราะว่าเราใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ของเชื้อเพลิงทั้งหมด
ซึ่งเยอะ
นะครับ
ค่ะ
มาก
ซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกนี้แหละครับมีหรือมีอาจจะมีไม่กี่ประเทศอ่ะที่เข้าไปพึ่งพาพลังงานชนิดเดียวในการผลิตไฟฟ้าสูงขนาด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้
ค่ะ
เท่าที่ผมทราบเนี่ยรู้สึกจะมีสิงคโปร์อีกประเทศหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ที่เขาใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้าสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่สิงคโปร์ก็เป็นประเทศเล็กนิดเดียวนะครับของไทยเนี่ยเป็นประเทศใหญ่มีพลเมืองเยอะเราใช้ไฟฟ้าเยอะเรามีอุตสาหกรรมมากมายเพราะฉะนั้นเราไปเสี่ยงอย่างนั้นไม่ได้อันนั้นคือความเสี่ยงข้อแรกที่ว่าเราไปใช้ไฟฟ้าใช้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้า
ก๊าซในการผลิตไฟฟ้ามากเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
ความเสี่ยงข้อที่สองก็คือว่าไอ้ก๊าซที่เรามาใช้ผลิตไฟฟ้าสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
คนส่วนใหญ่เข้าใจว่ามันได้มาจากอ่าวไทยทั้งหมด
อืม
นึกว่ามาจากในบ้านเรา
ซึ่ง นี่มาจากบ้านเราแม้เรามีก๊าซธรรมชาติ
ค่ะ
อ่า
เหลือเฟือ
อ่า
ยิ่งมีบางคนออกมาพูดว่าประเทศไทยมีสำรองก๊าซติดอันดับโลกอันดับที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ยิงใช้
ค่ะ
อ่า
กันเข้าไปใหญ่
ก็เลย
ความจริงเป็นยังไงคะคุณมนู
ความจริงก็คือเรามีก๊าซธรรมชาติมากจริงแต่มัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่พอต่อการใช้
อ๋อ
เราต้องนำเข้าจากพม่าเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ
ค่ะ
ค่ะ
การใช้ในการผลิตไฟฟ้าก็คือเราใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตไฟฟ้าและไอ้
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องนำเข้าจากพม่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีความเสี่ยงสองข้อด้วยกัน
ค่ะ
ข้อแรกก็คือใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิงชนิดเดียวในการผลิตไฟฟ้าสูงจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ข้อที่สองไอ้เชื้อเพลิงชนิดเดียวที่ใช้สูงจนเกินไปเนี่ย
ก็ไปนำ
ต้อง
ยังต้องไปพึ่งพาเพื่อน
เข้ามาอีก
ต้อง
บ้านอีก
เขาอืม
นำเข้าอีก
ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นำเข้าจากพม่าประเทศเดียวนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วยังจะต้องนำเข้าในรูปของก๊าซ แอล เอ็น จี
อืม
ซึ่งเป็นก๊าซธรรมชาติอัดเหลวเนี่ยจากต่างประเทศอีกไปนำเข้าจากโอมานไปนำเข้าจากออสเตรเลียอะไรพวกนี้นำเข้ามาอีก
ค่ะ ค่ะ
โดยสรุปไอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราใช้เนี่ยเรานำเข้ามาหมดเลยหรือเปล่า
อืม
ไม่ไม่ครับ
คะเราผลิตเองได้แค่ไหน
เราผลิตเองก็ส่วนหนึ่งประมาณสัก หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืม
และอีกที่เหลือเนี่ยก็นำเข้า
ก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็
ค่ะ
อ่า
ปล่อยเปอร์เซ็นต์ก็นำเข้ามาก็เสี่ยง
ครับใช่ครับ
อืม
เหมือนกัน
อ่าก็นั่นนะฮะนั่นคือความเสี่ยง
ค่ะ
ค่ะ
และความเสี่ยงอันนี้มันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนี่มันจะลดลงไปเรื่อยๆมันน้อยลงไปเรื่อยๆใน
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกสิบปีหรือสิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยมันก็จะเหลือเพียงแค่
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราต้องนำเข้าเนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับอันนี้คือสถานการณ์ความสุ่มเสี่ยงด้านพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพูดกันมาตลอดเตือนกันมาตลอด
ก็เคยได้ยินมาตลอดเหมือนกัน
อืม
ก็เคยได้ยินมาตลอดแต่คนไทยไม่ไม่ไม่แค่แค่ว่ารู้สึกว่ามัน
แต่
ไม่ตื่นตัว
เป็นเรื่อง ไม่ตื่นตัวเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตื่นเช้าเปิดมากดสวิตช์ปุ๊บไฟมันก็ยังอ่ามันก็ยังมี
มันก็ยังมีไฟอยู่อืม
ค่ะ
ไฟอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกมาพูดเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
พูดเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจว่า
อืม
สถานการณ์ด้านพลังงานโดยเฉพาะเรื่องการผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
มันเข้าสู่ระดับอันตรายแล้วนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่มันเจอแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เราเกิดมาสามครั้งแล้วรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ค่ะ
อืม
แล้วจะเกิดขึ้นต่อไปอีกถ้าตราบใดก็ตามเราไม่แก้ปัญหาที่ต้นตอก็คือไม่แก้เรื่องการใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้า
ค่ะ อืม
ค่ะแต่แต่
นะครับ
ฉะนั้นค่ะ
ประชาชนตาดำๆเนี่ยนะคะก็ก็บางท่านก็อาจจะอ๋อเพิ่งตื่นตัวบางท่านก็บอกอ้าวแล้วจะให้ทำยังไงเราไม่ได้มีหน้าที่ไม่ได้มีบทบาทในการที่จะเข้าไปทำอะไรตรงนี้ได้แล้วอยู่ๆเรามาฟังข่าวตรงนี้คุณมนูญคะแล้วในช่วงที่จะเกิดเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเดือนเมษาก็เริ่มตกใจแล้วเอ๊ะแล้วแล้วมันจะมากระทบเรา
อ่า อ่า ครับ ก็
จะประหยัดทันไหม
มากน้อยแค่ไหน
ก็ก็ต้องทำสองเรื่องไงครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเมื่อประชาชนมีความเข้าใจเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องสนับสนุนรัฐบาล
ค่ะ
อืม
ในเรื่องของการที่พยายามจะแสวงหาพลังงานอย่างอื่นในการที่จะผลิตไฟฟ้ามากกว่าเรื่องของก๊าซธรรมชาติเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเวลาเราจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต่อต้านไม่ให้สร้าง
ค่ะ
อืม
เราจะสร้างเขื่อนก็ไม่ให้สร้าง
ค่ะ
ค่ะ
เราจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็ไม่ให้สร้าง
ทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
จะไปสร้างเขื่อนในประเทศเพื่อนบ้านก็ตามไปต่อต้านถึงประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางเลือกไง
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เหลือทางเลือกเดียวก็คือต้องสร้างโรงไฟฟ้า
อืม
ไอ้ก๊าซไปเรื่อยๆ
ส่วนใหญ่ประเทศอื่นๆเนี่ยนะคะที่เขามีประชากรเยอะแบบบ้านเราเนี่ยเขา
ครับ
อืม
ใช้ยังไงบ้าง
เขาต้องใช้หลากหลายฮะผมยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเลยเขาต้องนำเข้าหมดทุกอย่าง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรงการผลิตไฟฟ้าของเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับน้ำมัน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับถ่านหินส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับนิวเคลียร์
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งและขึ้นอยู่กับก๊าซอีกส่วนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เขายืนอยู่บนสี่ขา
แต่คาดว่าพอเจอสึนามิไปเรื่องของนิวเคลียร์ตอนแรกบ้านเราก็กำลังจะ
อืม
ใช่
เกิดขึ้นแต่
ครับ
ค่ะ
พอพอพอมีญี่ปุ่นปุ๊บอ่าละเริ่มมาละกระแส
ก็ใช่เลยฮะ อันนี้พอพออย่างญี่ปุ่นเนี่ยผมยกตัวอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอย่างพอมีปัญหาเรื่องสึนามิเรื่องฟุกุชิมะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
นิวเคลียร์รัฐบาลปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หมด
ค่ะ
งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไฟฟ้าญี่ปุ่นหายไป
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นทำไง
อืม
เพื่อที่จะให้อยู่รอดเนี่ย
ค่ะ
ญี่ปุ่นต้องนำเข้าน้ำมันมากขึ้น
อืม
อืม
ญี่ปุ่นต้องนำเข้าถ่านหินมากขึ้น
โอ้ค่ะ
ญี่ปุ่นต้องนำเข้าก๊าซเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มการผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอแล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องให้ประชาชนทั้งประเทศช่วยกันประหยัดพลังงาน
ก็ ค่ะ แหมอย่างนี้เรื่องของความต้องการมันก็ตึงตัวกันทั่วโลกด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าทุกประเทศเองเขาก็ต้องการตัวก๊าซธรรมชาติต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อไปผลิตไฟฟ้านะคะอย่างบ้านเราเองมาจากแหล่งพม่าเราก็ได้เห็นนะคะวิกฤตนะคะที่เกิดขึ้นว่าถ้ามีการปิดซ่อมไปนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องของตัวกำลังการผลิตต่างๆที่อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้นั่นเองนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะคะว่าจริงๆแล้วทางออกที่น่าสนใจนะคะต่อการแก้ปัญหาวิกฤตนี้นะคะมันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็เราพอจะช่วยกันได้อีกนะคะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
วันนี้ คุณ สามารถรับชม สถานีข่าวโทรทัศน์ TNN24 ในระบบ เอช ดี รายงานสด พร้อมวิดีโอวอลขนาดใหญ่ รวดเร็ว แม่นยำและเป็นกลาง สัมผัสข่าวอย่างคมชัด ชมสถานีข่าว TNN24 ในระบบ เอช ดี ได้ทาง True Vision ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีข่าว TNN24 ทันทุกความจริง
สนุกทุกก๊วนไม่ว่าจะเป็นคอกีฬา ติดซีรีส์ก็เต็มรสเต็มอารมณ์กับ True Vision ในระบบ เอช ดี ให้คุณได้แนะนำเพื่อนเข้าก๊วน True Vision ได้แล้ววันนี้ ด้วยขั้นตอนที่สะดวกผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูวิชั่นส์ทีวี ดอท คอม สแลช เอ็ม จี เอ็ม หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ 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 สมาชิกที่แนะนำเพื่อนมาร่วมก๊วนกับ True Vision จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย สมาชิก Platinum Package ชมแพ็กเกจตามสั่งฟรี สาม เดือน สมาชิก Gold และ Gold เอช ดี Package อัปเกรดเป็น Platinum Package ฟรี หนึ่ง เดือน สมาชิก Gold Life Super N และ Silver Package อัปเกรดเป็น Gold Package ฟรี หนึ่ง เดือน สมาชิก Knowledge Package ชมฟรี หนึ่ง เดือน และลุ้นรับนาฬิกาคาซิโอจำนวน ห้า รางวัล ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชวนเพื่อนมาร่วมก๊วน True Vision พร้อมเต็มรสเต็มอารมณ์กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับ เอช ดี ได้แล้ววันนี้
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับทางด้านของวิกฤตพลังงานกับทางออกของไทยนะคะเมื่อสักครู่เราได้พูดคุยกับคุณมนูญไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าวิกฤตครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะที่เราควรจะต้องมีการตระหนักกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะมีการพูดคุยกันนะคะในด้านของกระทรวงพลังงานนะคะก็เตรียมประชุมหารือกันในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะจริงๆแล้วข้อเสนอแนะต่างๆที่เขาจะมีการทำให้คนไทยเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ณปัจจุบันมันไปที่ทางไหนบ้างคะ
ก็ขณะนี้ที่พูดกันก็คือว่าหนึ่งจะต้องมีการนำเอาโรงไฟฟ้าเก่า
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะปิดไปแล้วหรืออาจจะผลิตได้ไม่เต็มที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาเปิดใหม่เพื่อผลิตไฟฟ้าอาจจะโดยใช้น้ำมันเตา นะครับหรือว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินก็ต้องเพิ่มกำลังการผลิต
ค่ะ อืม
ให้มันมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็จะไปดูเรื่องของการซื้อไฟ
ค่ะ
จากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าพลังน้ำจากประเทศลาว
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าที่ไม่ใช่ก๊าซธรรมชาติได้
ค่ะ
ก็ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง
อันนี้คือแผนระยะสั้นกลางยาวนะคะ
ระยะสั้นฮะระยะสั้นคือแก้แก้ปัญหาวิกฤต
ค่ะ แก้ปัญหาวิกฤตครั้งนี้เลย
อ๋อแก้ปัญหานี้ก่อนนะคะ
แก้ปัญหาวิกฤตนี้ก่อนฮะ
อืม
ก็คือจะทำตรงนี้ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ย
ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วก็ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่เราจะไม่มีก๊าซใช้
ตลอดทั้งเดือนนะคะค่ะ
อ่าที่เราไม่มีก๊าซนะฮะ
ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเอาน้ำมันเตามา เห็นเขาบอกว่าต่อไปเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือน้ำมันเตาเนี่ยมีต้นทุนที่สูงกว่า
ถูกต้องครับ
เราก็ต้องจ่ายค่าไฟที่แพง
ค่ะ
อ่าถูกต้องครับอัน
ขึ้น
อืม
นั้นก็เป็นสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าการผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมันเตาเนี่ย
ค่ะ
ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยมันตกประมาณสี่บาทต่อหน่วย
ค่ะ
ถ้าผลิตจากก๊าซธรรมชาติมันสองบาทต่อหน่วย
โอ้
อืม
เท่าตัว
ก็แพงขึ้นเท่าตัวนะฮะ
เท่าตัว ค่ะ
ยิ่งถ้าไปใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยหกบาทต่อหน่วย
โอ้งั้นอย่าเพิ่งใช้เลย
โอ้ค่ะ
แต่มันต้องสำรองไว้ไง
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเผื่อฉุกเฉินไม่มีจริงๆเนี่ยแทนที่จะปล่อยไฟดับก็ต้องผลิตด้วยดีเซล
อืม ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ไหมคะสมมติบ้านหนึ่งจ่ายค่าไฟฟ้าเดือนละห้าพันถ้าสมมติว่า
ค่ะ
ครับ
น้ำมันเตามาใช้เนี่ยเราคิดง่ายๆได้ไหมคือคูณสองเข้าไป
ฮะ
อ๋อเท่าหนึ่ง
ก็เป็นเดือนละหมื่นอย่างนี้ป่ะคุณ
อ่ามันมันไม่ทั้งหมดนะฮะ
อ๋อโอ
ค่ะ
คือน้ำมันเตามันมาแทนบางส่วนเท่านั้น
เค ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
มันไม่ได้มาแทนทั้งหมด
ค่ะ
ถ้ามาแทนทั้งหมดมันก็เป็นอย่างที่คุณเจี๊ยบว่า
อืม ก็เป็นอย่างนั้น
ก็อาจจะมีโอกาสได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าทุกอย่างถ้าหากว่ามันทรัพยากรมันหมดไป
กลัวไง
ครับ
นะคะทุกอย่างมันก็เป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้ถ้ามองไปในระยะยาวล่ะคะ
ครับ ระยะยาวเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือหนึ่งเราพยายามที่จะแสวงหาเชื้อเพลิง
ค่ะ ค่ะ
ที่มันหลากหลายมากขึ้น
อืม
ก็คืออย่างที่เราเห็นขณะนี้ก็คือว่าเราพยายามสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ค่ะ
โรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยหลายคนก็บอกโอ้ยสร้างได้ไงมันสร้างบนภาวะอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็น clean coal เทคโนโลยี
อืม
ค่ะ
คือเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินสะอาด
อืม
ซึ่งถ้าเราได้ไปดูงานโรงไฟฟ้าถ่านหินสะอาดในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเราเดินเข้าไปในโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยถ้าเราไม่บอกว่าเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้นะฮะ
อืม
เพราะทุกอย่างมันเป็นระบบปิดหมด
ค่ะ
ตั้งแต่ระบบขนถ่ายถ่านหินระบบกองถ่านหินเก็บถ่านหินอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
อืม อ๋อ
ค่ะ
เราอาจจะไปนึกถึงในหนังว่าคุณมนูคะที่เป็นรถลากแล้วก็ต้องไปขุดแล้วก็จะมีอะไรมลพิษออกมาเยอะแยะขนาดนั้น
อ่า หรือหรือไม่เราก็ไปคิดถึงโรงไฟฟ้าแม่เมาะในอดีต
อ่
เอ่อ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะในสมัยปัจจุบันขณะนี้เนี่ย
า ค่ะ ค่ะ
มันก็คนละเรื่อง
ค่ะ
กับโรงไฟฟ้าถ่านหินในอดีตเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นภาพที่เรายังติดอยู่ในอดีตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆแก้ว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเดี๋ยวนี้มันทำได้
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มันจะสามารถสร้างความหลากหลายด้านเชื้อเพลิงทำให้เราไม่ต้องไปพึ่งพาก๊าซเพียงอย่างเดียวอันที่สองก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน
ค่ะ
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 พลังงานทดแทนนี้ก็สามารถจะช่วยได้
อืม
เราสร้างโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์พลังงานลม
ค่ะ
นะครับพลังงานชีวมวล
อืม
พลังงานชีวภาพอะไรพวกนี้อันนี้ก็ช่วยได้แต่
ค่ะ
อืม
ว่าโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ยเราก็ต้องระลึกไว้อย่างหนึ่งว่ามันไม่สามารถจะทดแทนได้ทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ
คือหลายคนบอกว่าโอ๊ยไปสร้างเยอะๆเลย
อ่า
สร้างให้มากๆเลยมัน
ก็มีการทดแทนอีกอ่า
เออมันมันไม่ได้
มันคือคำว่า
มันไม่ได้
อ่า
ทดแทนนะ
อีกค่ะ
อ่ามันมันได้ทดแทนได้บางส่วนแต่มันไปทดแทนทั้งหมดไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันผลิตไฟฟ้าไม่ได้ตลอด
ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืมค่ะ
อย่างแสงอาทิตย์เนี่ยพอหมดกลางคืนแล้วมันก็ผลิตไม่ได้ละ
ค่ะ
หรืออย่างลมเนี่ยมันไม่ได้พัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบางช่วงก็มันก็ผลิตไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าค่าไฟเนี่ยมันแพง
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างพลังงานการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นอกจากรับซื้อหน่วยละสองบาทยังต้องเพิ่ม adder หรือมูลค่าเพิ่มเนี่ย
อืม
อีกหน่วยละหกบาทถึงแปดบาท
อืม
เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นแปดบาทถึงสิบบาทต่อหน่วย
โอ้โห
อืม
เทียบกับแก๊สเนี่ยสองบาทต่อหน่วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มากๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับยิ่งกว่าใช้น้ำมันเตาอีก
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับมันก็ยิ่งทำให้ต้นทุนแพงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ
ทีนี้ในมุมมองของคุณมนูญนะคะคือพูดให้พวกเราสบายใจกันสักนิดหนึ่งหรือว่าเข้าใจกันมากขึ้นนิดหนึ่ง
ครับ
อืม
แล้วกันว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยในวันที่ สี่ถึงสิบสอง เมษายนที่พม่าเขาจะปิด
ครับ
ค่ะ
ซ่อมแท่นเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยสรุปแล้วคิดว่าประชาชนเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมคิดว่าผลกระทบไม่น่าจะรุนแรงถึงขนาดว่าจะต้อง black out คือ
ค่ะไฟดับไปหมด
ไฟดับหมดทั้งประเทศหรืออะไร
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ออกมาพูดแล้วว่าก็คงจะสามารถบริหารจัดการได้
ค่ะ
โดยการผลิตไฟ ใช้น้ำมันเตามากขึ้นผลิตไฟฟ้า
อืม
ซื้อจากเพื่อนบ้านมากขึ้นใช้น้ำมากขึ้นหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับก็คงไม่เกิดไฟดับหรอกแต่เพียง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าตัว hot standby เนี่ย hot standby ก็คือว่ากำลังการผลิตสำรอง
ค่ะ
ซึ่งสามารถจะเอามาผลิตได้ทันทีเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันลดลงเหลือเพียงแค่หกร้อยเมกะวัตต์
ค่ะ
ปกตินี่เขามีเท่าไหร่คะ
ปกติเขาจะมีไว้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์
ค่ะ
อืม
อันนี้คือหมายความว่าจาก peak นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
จากตัว peak เนี่ย peak ปีที่แล้วมันอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เมกะวัตต์
ค่ะ
ค่ะ
หน้าร้อนนี่นะฮะ
อ่า
ปีนี้เนี่ยเขากะว่า peak มันจะขึ้นไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เมกะวัตต์
ขนาดเพิ่มแล้ว
อ๋อก็
อ่า คืนนี้พอขึ้นไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เมกะวัตต์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัวไอ้ hot standby เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเหลือแค่หกร้อยเมกะวัตต์คราวนี้
อืม
อ๋อ
หกร้อยเมกะวัตต์นี่มันอันตรายมาก
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันน้อยมากอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกิดพายุทำให้สายส่งมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
มันจะมีผลต่อไฟ
อ่าเกิดไฟดับตรงนี้มันจะลามต่อไปเป็นเป็นเป็นลูกโซ่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้ามันไอ้ stand hot standby มันน้อยเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็อาจจะต้องบล็อกเป็นช่วงๆ
อ๋อ
อืม
เช่นว่าดับไฟเป็นช่วงๆที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
brown
อ๋อ
brown out เนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ black out
อืม ไม่ใช่ black นะ
ค่ะ
อ่า
brown คือสีอ่อนลงมาหน่อยถ้า black นี่เข้มคือดับหมด
อ่า อ่า
ครับอ่าเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกระทบประชาชนบ้างในบางบาง
ค่ะ อ่า พื้นที่
บางพื้นที่
ค่ะ
ค่ะ
เช่นว่าอาจจะไฟตกไฟดับเป็นบางพื้นที่อะไรเงี้ยนะ
อืมค่ะ
ค่ะคืออืม
ก็ในช่วงสงกรานต์พอดีนะใกล้ๆ
ใช่
แล้วก็หนีออกไปต่างจังหวัดนี้
นะคะ
คือเรื่องนี้เรื่องนี้เกิดมาสามครั้งนะคะคุณมนูญคะมันมันเยอะไปหรือเปล่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเรายังไม่ตื่นตัวในการที่จะมาปรับเรื่องของโครงสร้าง
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ อืม
ครับ
พลังงานกันอย่างจริงจังเนี่ยใน
ครับ
ค่ะ
อนาคตมันจะเป็นยังไง
ก็เนี่ยแหละครับผมถึงบอกว่าการที่ท่านรัฐมนตรีออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็ดีเป็นการกระตุ้นประชาชน
ค่ะ อืม
ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้
แต่ work นะเราก็ตื่นตัวขึ้น
ค่ะ ค่ะใช่
<laughs>
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับเราต้องเอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจังสองเรื่องก็คือหนึ่งเราต้องสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นโยบายเรื่องกระจายความเสี่ยงเรื่องเชื้อเพลิงออกไป
ค่ะ
นะครับและอันที่สองก็คือว่าเราก็ต้องร่วมมือกับรัฐบาลในเรื่องของการประหยัดพลังงาน
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราใช้ไฟฟ้ากันฟุ่มเฟือยมาก
ค่ะ
เช้าตื่นมากดแป๊ะติดไฟมาแต่ต่อไปนี้เราต้องคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้ากดแล้วไฟไม่มาจะทำยังไง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอย่างญี่ปุ่น
อืม
อย่างช่วงที่เขาเจอปัญหาเรื่องวิกฤตนิวเคลียร์
ก็ช่วยกันประหยัดจริงๆนะ
ใช่ไหมครับเราจะประหยัดจริงๆไม่งั้นเขาไม่รอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
กำลังการผลิตเขาหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เรื่องใหญ่มากนะฮะสำหรับญี่ปุ่น
อืม
ใหญ่กว่าเราอีก
ค่ะ
ใหญ่กว่าเราเยอะเขาเรียกว่าทุ่มเทกำลังใจกันทั่วประเทศช่วยเหลือกัน
ค่ะ อืมค่ะ
งั้นประเทศไทยเราเนี่ยเรื่องสงกรานต์คือเรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อยมาก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ยก็ผ่านได้
ค่ะ
แต่มันก็จะกระทบหรือเปล่าช่วงกลางที่คุณมะเหมี่ยวว่าก็เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวด้วยนะคะแน่นอนการใช้ไฟอะไรนักท่องท่องท่องเที่ยวเข้า
อืม ค่ะ เทศกาลอืมทุกคนก็อยากจะ มีวันหยุดใช้ไฟอืม
แต่แต่กรุงแต่กรุงเทพมันจะใช้ไฟน้อยฮะ
มาเศรษฐกิจเราก็กำลัง
อ๋อมันกระจายไปต่าง
อ๋อ
อ่า
จังหวัด
กระจาย
มันกระจายไปต่างจังหวัด
อ๋อก็ไม่มีผลมากนักใช่ไหมคะ
อ่ากรุงเทพเนี่ยพอใช้ไฟน้อยเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
อ๋อ
เพราะว่าก็โรงงานหยุดใช่ไหมครับประชาชนไม่อยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ใช้ไฟแต่ว่าอาจจะไปอยู่ตามศูนย์การค้าแทน
ค่ะ อื
<laughs> เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องไปบอกศูนย์การค้าให้ประหยัดไฟ
ม แหม
มากหน่อย
อาทิตย์ที่แล้วสยามพารากอน
ครับ
ใช่ไหมคะกับสยามเซ็นเตอร์ก็ไฟดับด้วย
อ่า
อ๋ออันนี้
เหมือนกัน
ครับ
เขาดับล่วงหน้าเหรอ
แหมกลางเดือนเลย นะคะเป็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งที่เตือนด้วยเหมือนกันนะคะ
ได้
อันนี้ผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งนะที่ว่าเราคนไทยเนี่ยมันใช้ใช้พลังงานสิ้นเปลืองมาก
ค่ะ มากค่ะ
ใช่
เข้าไปในศูนย์การค้าเนี่ยหนาวเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไมต้องเปิดแอร์หนาวกันขนาดนั้น
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับหรืออย่างเวลาเราไปประชุมตามโรงแรมตามอะไรเงี้ย
โอ้โหหนาวมาก
ค่ะ
เปิดแอร์กันโอ้โหต้องขนาดใส่เสื้อนอกแล้วแล้วยังไม่พอยังหนาวเลยเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันมันเกินไปสำหรับประเทศไทย
จำได้มีอยู่ช่วงหนึ่งรณรงค์บอกว่าไม่ให้ใส่สูทเพราะว่ามันก็จะช่วย
ไม่ให้ใส่สูท
อืม
ได้ด้วยเหมือนกันแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็ตามบิลบอร์ดก็เปิดปิดไฟเป็นเวลาด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยแหละครับผมว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องเอากลับมาพิจารณากัน
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วตัวคณะรัฐมนตรีนักการเมืองเนี่ยต้องทำตัวเป็นตัวอย่าง
ค่ะ อืม
นะครับไม่ใส่ได้ไหมสูทนะครับแอร์ในห้องประชุมเนี่ยปรับให้มันแทนที่จะเป็นยี่สิบห้าปรับขึ้นมาเป็นยี่สิบหก
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดได้ไหม
อืม
ถ้าคุณไม่ใส่สูทแอร์ยี่สิบเจ็ดคุณก็ยังอยู่ได้สบายๆใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมนูญมากเลยนะ
ครับผม
ขอบคุณ
คะ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการลงไปแล้วค่ะทั้งฉันคุณอรดารวมถึงคุณมนูญนะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ